สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม King of Crabs กันนะคะ ก็จะมารีวิวให้ฟังรีวิวให้ฟังด้วยนะคะ ว่าเกมนี้มัน มีโหมดอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะเราสามารถที่จะเลือก ปู ที่เราจะเล่นได้นะคะ มันจะมีหลายตัวมากๆเลย จะเริ่มจากปูที่เป็น normal ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นสามัญชน ก็จะมีปูหลายชนิดด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นปูอันแรกเลยที่เราจะได้มา มันจะชื่อว่าปูสีน้ำตาล ก็มีปูสายรุ้งด้วยนะคะ นี่ถ้าอันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อย น่าจะเป็นปูจักจั่น มีปูหินด้วย แต่ละตัวนะคะก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของพลังความแข็งแกร่งโจมตีแล้วก็ความเร็ว เราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะคะ ถ้าเกิดเราเล่นปูตัวนั้นไปแล้ว level up นะคะ ก็จะสามารถอัปเกรด พลังต่างๆได้ แล้วก็จะมีอันนี้ที่จะแตกต่างกันก็คือเป็นเรื่องของ skill ของแต่ละตัว อย่างตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ ศัตรูนะคะเป็นน้ำแข็งแล้วก็ทำให้ศัตรูหยุดนิ่ง ก็แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกัน ก็แล้วแต่คนที่นำไปเล่น นี่แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะที่ เกมเพิ่งอัปเดตเข้ามา มันชื่อว่าปูปะการังลูกกวาด เป็นระดับหายากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้มาเหมือนกัน มีปูหิมะด้วย นี่แล้วก็อันนี้ที่เราได้มาปูเยติมันจะเป็น ปูระดับหายากมาก แล้วก็ระดับสองแล้วด้วยนะคะ คือพลังโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างแรงแต่ความเร็วนะคะจะต่ำมากถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ ก็คือจะเคลื่อนที่ได้ช้าค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเรื่อง แรกเรื่องปูนะคะ สามารถอัปเกรดได้ แล้วก็มีระดับอันดับ ถ้าเราอัพ ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีแรงค์ เริ่มตั้งแต่ระดับแรก ก็จะเป็นบรอนซ์ แล้วก็เป็น silver นะคะ แล้วก็ gold มีระดับขุนนางปูด้วย ปรมาจารย์ปู <laughs> ชื่อตลกมาแล้วก็มีแชมเปี้ยนปูนะคะ แล้วก็สุดท้ายหรือเปล่า อ๋อ มีราชาปู แล้วก็ยังมีจักรพรรดิปูอีก ตำนานแห่งปู นี่คือถ้าแบบเราอัพเรื่อยๆเราก็จะได้ปูแบบระดับพิเศษมาด้วย นี่ก็เจ้าแห่งปูนะคะ เจ้าแห่งปูน่าจะเป็นอันสูงสุดแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะ แล้วก็สามารถทำ quest รายวันได้ แล้วก็จะมีร้านค้านะคะ เราสามารถไป สามารถแบบสุ่มของได้ ถ้าเติมเงินเราก็สามารถซื้อปูได้เลย แต่จริงๆมันคือเป็นเขาเรียกอะไรเกมฟรีแต่ว่า ต้องเติมเงิน ประมาณนั้น แล้วก็ โอเค เรามาลองเล่นกัน มันจะมี มันจะมีสามโหมดนะคะ ตอนนี้ก็จะมีโหมดง่าย โหมดราชา แล้วก็โหมดพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูโหมดง่ายกันก่อนนะคะ โอเค หมด โอ้ นี่ ถ้าเราเริ่มกินปูตัวเล็กๆไปนะคะ เราก็จะได้คะแนนเพิ่มมาตรงข้างบน แล้วก็ขนาดเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ้าว แล้วก็ อุ๊ย ลบก่อน แล้วก็เราสามารถมาเปิดกล่องได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้อาวุธ นี่ แล้วก็จะได้อาวุธมาตรงนี้ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันแผนที่นะ มันก็จะ บอกว่าเราอยู่ตรงจุดไหน นี่ แล้วก็ ยิ่งกินตัวใหญ่เราก็จะโตเร็วขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่า นี่เราก็จะเห็น อันนี้ก็คือทำ quest ไปเสร็จแล้ว แล้วก็จะเห็น เอ่อ คะแนนที่ได้ กับอันนี้นะคะ ก็จะได้ถ้วยมา มันก็จะทำให้เราอัปเกรด จากระดับ โก ไประดับโกที่สองดาว เราเปลี่ยนปู เป็นตัวอื่นกันดีกว่า เราก็มาแก้ไข เอ้ย เปลี่ยนมาเป็นตัว ตัวนี้นะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าตรง นอกจากเราอัปเกรด พลังต่างๆได้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถมาอัปเกรดอันนี้ได้อีก แล้วก็จะมีหมวกก็จะเป็นเหมือนแบบเพิ่มพลัง ก็จะมีค่าต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็มีหมวกปูก็จะลดความเสียหาย มีหมวกสานไม้ไผ่ด้วย หรือว่าเป็นหมวกเชฟนะคะ ก็จะทำให้เรา ความเสียหายจากมีดหั่นเนื้อ ก็คือถ้าเราได้อาวุธชนิดนี้มา เราก็จะ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้โจมตีแรงขึ้นอีก เราเลือกเป็นอะไรดี ลดความเสียหายดีกว่า อันนี้หมวกทหารบก แล้วก็มีเปลี่ยนสเปลี่ยนสกินด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ก็ต้องสุ่มมา ก็จะทำให้สีของปูเปลี่ยนไป โอเค เรามาเล่นกันเลย อันนี้ก็เป็นโหมดที่สองนะคะ ก็จะสามารถ ฆ่าผู้เล่นด้วยกันได้ มันก็จะเริ่มโหดขึ้น อ๋อให้หลบก่อน แล้วก็ในแมปมันจะเห็น ตัวปูด้วย ว่ามี อุ๊ย โอ๊ย อาย ตรงหลอดสีฟ้าๆข้างล่างนะ มันก็จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากขึ้นโดยการแบบ double click แต่ถ้ามันหมดหลอดแล้วเราก็จะเป็นแบบ เราก็จะเดินธรรมดา นี่อันนี้ถ้าไม่ตายมันเป็นการแบบทุบทุบทุบ นี่เดี๋ยวมาเอากันก่อน นี่ได้ขวด เหมือนขวดอะไรนะ โชยุหรือเปล่า นี่แล้วก็มีจระเข้ด้วยนะ อันนี้เป็น อุ๊ย แต่จระเข้มันจะแบบกัดแรงมาก โอ้ ตายตายตาย หนีก่อน นี่แล้วก็ใน map นะ ตรงที่เป็นสีม่วงๆอันนี้ก็คือบอส ถ้าเรา ถ้าเราฆ่าได้น่าจะได้คะแนนเยอะ แต่ยังไม่เคยฆ่าได้เหมือนกัน เฮ้ย โดนจระเข้ไล่กัด เฮ้ย ตรงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่เราไปฟาร์มตรงอื่นก่อนดีกว่าถ้าในแผนที่ที่เป็นรูปกากบาทก็จะเป็น เออ เป็นตัวของผู้เล่นคนอื่นนะ เราก็สามารถฆ่าได้ หรือเราก็สามารถโดนฆ่าได้เช่นกันโอ้ยโอ้ยตายโอเค พอจบตานะ เราก็จะได้คะแนนมาเหมือนกัน เหมือนด่านเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นด่านสุดท้ายกันนะคะ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เหมือนน่าจะเพิ่งเปิด ด่านพิเศษ มีเวลาหนึ่งวันอ๋อ มีมีแต่ตัวใหญ่ๆอ๋อโอ๊ยโอ๊ยทำไมตีแรงจัง อย่า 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 คือมันติดพิษด้วยอ่ะ โอ๊ย my god คือมดมันจะทำให้เราติดพิษด้วยเลือดเราก็จะยิ่งลดเร็ว นี่ใช้ skill ทุบยังรอดอยู่ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วตายเลย เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง นี่มันมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหโดนปืนอีก <laughs> อะไรเนี่ยชีวิตคือชายหาด คือมัน ไม่ค่อยมีที่ให้เก็บเลยอะ โอ้ my god โดนยิงทีเดียว ด่านนี้มันโหดร้ายจริง โอ้ ตัวโคตรใหญ่อะ มันใหญ่กว่าด่านปกติอีก โอ้ยโอ้ยทุบ <laughs> เดี๋ยวเราจะยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้ โอ้ย เรา เราจะตัวใหญ่มาแล้วอ้าวโดนไฟไหม้ คือไม่รู้จะไป มันน่าจะต้องไปแถวๆนี้ป่ะ โอ้ my god นี่ขนาดแค่ตีมดยังไม่ตาย อือหือ พอพอพอ เรากลับไปเล่นด่านปกติกันดีกว่า นี่ ฆ่ามัน เย้ได้มา สามพันสี่ คืออาวุธนี่ก็สำคัญมากนะดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีอาวุธไงดีอะตาย เอาใหม่โอ้โหปูอะไรอ่ะตัวโคตรใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนไปเอากล่องตรงนั้นกันดีกว่าอันนี้กล่องนี้ได้คะแนนเยอะมากนะ สองพันห้าร้อย แล้วก็มีเหรียญด้วยอันนี้เก็บไว้ให้หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า คือแบบทำไมตายง่ายจังพยายามหลบแล้วนะแต่แบบมันไม่ทันนะไปเอาอาวุธก่อนอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าเวลาเราใช้อาวุธนะมันจะมีคะแนนคูณข้างบนด้วยถ้าเราสามารถฆ่าได้คะแนนที่เราได้เนี่ยมันก็จะถูกคูณตามที่ตามอาวุธที่เราใช้เลยก็มีตั้งแต่คูณสองคูณแล้วก็ถึงคูณสี่กับคูณห้านั่นแหละที่เคยเห็นอืมมันจะได้คะแนนเร็วขึ้นโอ้ยโดนราชาโอ้โหไม่ได้ดูแผนไอแผนที่เลยตายไปเยอะมากอ๋อโดนปลาฉลามกัดเย่ได้แต้มมา เฮ้ย ทำไมตีแรงจัง โอ้ my god ลืมดูว่ามันมีอาวุธ อ๋ออ๋อ โอ้โห ทุบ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 เข้าไป นี่ตอนนี้เราอันดับเพิ่มมาแล้ว เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไฟเผาโอ้ my god อย่าฆ่าฉัน โอ้ย เออไอ้ โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นไปอยู่อันดับเจ็ดแล้ว ตายเลย โอเคพอแล้ววันนี้ โอเคค่ะวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะคะใครที่ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคะก็ลองไปโหลดมาเล่นดูได้นะคะก็สนุกดีนะคะเล่นไปเพลินๆนะ ก็ไม่เพลินหรอกก็จะรู้สึกหัวร้อนนิดหน่อย ตอนที่แบบ อยู่ๆก็ตายอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ